ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินถมแล้วนะครับเหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับอยากเอาไว้ปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับของเราได้บรรยากาศคือวิวทุ่งนานะครับแล้วอยู่ใกล้ๆกับ ตลาดนะครับการเดินทางง่ายนะครับสะดวกสบายนะครับครับที่ดินของเราเนื้อที่3ไร่นะครับของเราอยู่ที่ตำบลบางพลับอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับของเราจะได้บรรยากาศคือวิวทุ่งนาสวยๆนะครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับมาปลูกต้นไม้นะครับดูแลสวนนะครับ บรรยากาศดีเลยนะครับ นี่ครับอยู่ตรงแปลงที่ดินของเรานะครับถ้ามองออกไปนี่นะนี่ครับ เราจะเห็นรถนะครับที่วิ่งอยู่นี่นะครับอันนี้คือ ถนนเส้น 3260 นะครับก็คือถนนที่ไปตลาดบางลี่นะครับนิดเดียวนะครับตลาดบางลี่นะครับนี่ครับอยู่นี่เองนะครับ นี่ครับตลาดอยู่ตรงนี้นะครับนะเนี่ยครับจะไปซื้อกับข้าวกับปลานะครับสะดวกเลยนะครับเนี่ยครับการเดินทางง่ายนะครับ ส่วนใหญ่นะครับก็จะคนกรุงเทพนะครับที่มาซื้อไว้นะครับแล้วก็ปลูกเป็นบ้าน พักตากอากาศเนี่ยครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ นี่นะครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งออกไปประมาณ450เมตรนะครับเราจะไปถึงถนนนะครับทางหลวงหมายเลข3260นะครับก็คือตรงช่วงตลาดบางลี่นะครับวิ่งออกไป450เมตรนิดเดียวนะครับแล้วก็เผื่อถ้าเราจะไปซื้อของนะครับที่ตลาดนะครับที่ตลาดบางลี่นะครับไม่ว่าจะเป็นของสดของแห้งนะครับที่ตลาดนะครับ หรือว่าจะไปซื้อพวกเสื้อผ้านะครับที่ตลาดนะครับมีนะครับก็อยู่ที่ประมาณ1กิโลกับอีก800เมตรเองนะครับครับถ้า FC ผมมาจากทางเวสเกตนะครับก็อยู่ที่73กิโลนะครับแล้วก็จากที่นี่นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่74กิโลนะครับถือว่าการเดินทางง่ายนะครับพอเราวิ่งมาจากเวสเกตนะครับมาที่ตัว อำเภอสองพี่น้องเลยนะครับก็คือตลาดบางลี่นะครับมาอีก1กิโลกับอีก800เมตรนะครับก็ถึงที่ดินของเราแล้วนะครับถือว่าการเดินทางง่ายนะครับแปลงนี้นะครับผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับรอบที่แล้วนะครับ รอบที่แล้วเนี่ยถนนยังไม่ได้ทำ ใหญ่ขนาดนี้นะครับแล้วก็ ไม่ได้กว้างขนาดนี้ด้วยนะครับ พอรอบนี้นะครับเขาปรับใหม่ทำใหม่นะครับถนนกว้างขึ้นนะครับดีขึ้นนะครับเนี่ยครับถนนถือว่ารถวิ่งสวนกันได้อย่างสบายๆเลยนะครับเนี่ยหน้าที่ดินของเราก็กว้างขึ้นนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ตอนนั้นนะครับ ดูไม่ได้เลยนะครับ พอรอบนี้นะครับพอเขามาทำเป็นเหมือนกับทางระบายน้ำนะครับเป็น เนี่ยครับดูดีเลยนะครับเนี่ยจัดทำพวกหินพวกอะไรนะครับทำมาไว้อย่างดีเลยนะครับใช้ได้เลยนะครับ เนี่ยหน้าบ้านของเรานะครับเรายัง มีพื้นที่ไหลทางนะครับเผื่อเราอยากจะเปิดเป็นร้านขายของนะครับเนี่ยครับเปิดเป็นร้านขายของนะครับได้เลยนะครับเพราะว่าด้านในนะครับ เข้าไปเนี่ยก็จะมีพวก อาหารเขาเรียกว่าอาหารพวกเกี่ยวกับพวก ปลานะครับ อย่างปลาม้า ปลากดคังนะครับ เพราะว่าผมเข้าไปแล้วนะครับนะเนี่ยเข้าไปนี่เลยนะครับ จะมีพวกร้านอาหารนะครับ ที่เป็นแพนะครับแพเนี่ยก็คือเข้าไปนี่เลยนะครับ อร่อยมากนะครับ พวก ปลาพวกต้มยำพวกปลาม้าเนี่ยครับเข้าไปนี่นะครับ คนก็จะชอบมาพาเด็กๆลูกๆนะครับ มารับประทานอาหารเข้าไปนี่นะครับนิดเดียวนะครับ ก็จะมีพวกอาหารอร่อยๆเยอะเลยนะครับอ่ะ ผมพามาดูที่นี่ของเรานะครับ นี่ครับของเราอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับแนวขอบเขตชัดเจนนะครับแล้วถมให้แล้วนะครับ แต่ตอนนั้นนะครับที่ดินของเราเนี่ยสูงกว่าถนนนะครับ พอถนนเขาทำใหม่รอบนี้ของเรากลายเป็นต่ำกว่าถนนนิดนึงนะครับนะครับ แต่ถ้าเราจะปลูกบ้านนะครับ เราก็ถมเพิ่มหน่อยนะครับ จะได้สวยนะไม่งั้นนะมันจะดูต่ำกว่า หรือว่าแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ก็ได้นะครับ นี่นะครับแนวเขตของเรานะครับ จากตัวนี้นะครับ เราไปถึงแนวเขตตรงบ้านหลังใหญ่นะครับนะ หน้ากว้างนะครับจะอยู่ที่ประมาณ60 เมตรนะครับเนี่ยคือหน้ากว้าง60นะครับ นี่ครับนี่คือขอบถนนเห็นไหมครับในขอบถนนแล้วไปนี่นะครับเนี่ยก็คือแนวรั้วเรานะครับ ยังกันเอาไว้เยอะเลยนะครับ เนี่ยถ้าเราเปิดเป็นร้านขายของหรือว่าอะไรนะครับเนี่ยเรามีพื้นที่เหลือนะครับ ถมให้เต็มเหมือนกับเจ้านี่นะครับไหมเนี่ยเวลาลูกค้าจอดรถนะครับ ก็มีที่จอดรถได้นะครับ ครับเจ้าของขายอยู่ที่ ไร่ละ2.5 ล้านนะครับ ที่ดินถมแล้วนะครับ นะครับของเรามานี่เลยนะครับ ด้านหน้านะครับ เรายังมีต้นไม้ใหญ่นะครับ ต้นจามจุรีนะครับเนี่ยสวยนะเนี่ยต้นนี้นะครับ ถ้าเราถมดินนะครับ ถมออบเอาไว้นะครับ แล้วเปิดเป็นร้านขายของนะครับเนี่ยได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยต้นไม้ต้นจามจุรีเนี่ยต้นสวยนี้ใช้ได้นะครับเนี่ย เก็บเอาไว้นะครับเนี่ยเวลาลูกค้ามาซื้อของนะครับ จอดรถ ใต้ต้นจามจุรีนะครับเนี่ยได้เลยนะครับ ครับจะซื้อ ทั้ง3ไร่นะครับ เจ้าของก็ขายนะครับ หรือว่าท่านใดที่งบน้อยเงินน้อยนะครับ จะซื้อไร่หนึ่งนะครับ เจ้าของก็ขายนะครับ ถ้าไร่หนึ่งนะครับ หน้ากว้างนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 20 เมตรนะครับ ก็คือ ความกว้างต่อไร่นะครับ เพราะว่าของเราเนี่ยคือ3ไร่เต็มนะครับ ถ้าแบ่งเป็นล็อกละ1ไร่1ไร่นะครับ หน้ากว้างจะอยู่ที่ประมาณ 20 เมตรนะครับ ครับแล้วก็ความลึกนะครับจากแนวรั้วเรานะครับ ลึกไปถึง ช่วงด้านท้ายนะครับ ก็จะลึกอยู่ที่ประมาณ 68 เมตรนะครับเนี่ยหน้ากว้าง 60 ลึก 68 นะครับ จะซื้อตั้ง3ไร่ก็ได้นะครับ หรือว่าจะซื้อสัก2ไร่ก็ได้นะครับ หรือว่าซื้อไร่หนึ่งเจ้าของก็ขายนะครับ เจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ2.5 ล้านนะครับ นะครับวิวดีบรรยากาศดีนะครับ แล้วก็ด้านที่หันหน้านะครับ ขึ้นมาทางถนนนี่นะครับของเราจะเป็นทางทิศตะวันออกนะครับ ทิศตะวันออกจะเป็นทิศหน้าบ้านนะครับ แล้วก็จะเห็นวิวทุ่งนานะครับ เส้นนี้นะครับรถเยอะนะครับ เพราะว่าคนที่เขาพาลูกๆนะครับ พาเด็กๆนะครับ ไปกินพวก อาหารนะครับ อาหารที่เป็นพวกร้านอาหารพวกแพนะครับ อยู่ด้านในนะครับเนี่ยเยอะนะครับเนี่ยก็จะพาครอบครัวพาเด็กๆไปนั่งรับประทานอาหารอร่อยๆนะครับ ผมก็ได้ลองเข้าไปชิมแล้วรสชาติอร่อยดีนะครับ ในของเราหน้าบ้านก็มีคลองนะครับเรามาถนนนะครับแล้วที่ดินของเรานะครับ นี่ครับของเราถึงตรงนี้นะครับ แนวรั้วเรานะครับนี่เลยเนี่ย ติดกับแนวรั้วนี้นะครับ แล้วก็จากนี้นะครับ ผมย้อนกลับไปฟื้บไปโน่นเลยนะครับเนี่ยนะครับหน้ากว้างอยู่ที่60นะครับ3ไร่แต่ถ้าแบ่งเป็น1ไร่นะครับก็อยู่ที่20นะครับ แล้วก็ความลึกนะครับจากตัวนี้ เราตรงไปตามแนวรั้วนี่เลยนะครับตรงๆไปนี่เลยนะครับของเราเป็นเหลี่ยมนะ ลึกอยู่ที่68อ่ะผมพาเข้าไปดูด้านในแล้วนะครับ นี่ครับของเราเข้ามานี่นะครับ ก็จะเป็น ประตูทางเข้าของเรานะครับพอเข้ามานี่ฟืบนะครับนี่คือที่ดินของเราละนะครับ ของเราจะถมเอาไว้ ทั้งหมดเลยนะครับ ถมเต็มนะครับ ครับเดิมทีนะครับแปลงนี้ตอนที่ผมรีวิวไว้นะครับจะมีพวกต้นอินทผลัมมะพร้าวมะม่วงนะครับ แต่พอดี เจ้าของบอกไม่มีคนดูแลนะครับ ก็เลย ตัดออกเลยนะครับจะได้โล่งๆไปนะครับใครอยากจะปลูกใหม่ปลูกอะไรนะครับก็ปลูกเอานะครับแล้วก็ราคาก็ปรับลงด้วยนะครับรอบที่แล้วนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ3ล้านนะครับก็ตอนนี้ก็ปรับลงมาอยู่ที่2.5 ล้านนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะดูหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผม 0989158974 นะครับ ของเราก็จะมีบ้าน พักคนงานนะครับให้1หลังนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับก็จะมี ห้องโล่งๆนะครับ อันนี้คือแถมให้ไปนะครับ นี่ครับนี่คือบริเวณที่ดินของเรานะครับ ผมพาไปดูวิว ด้านท้ายนะครับที่เป็นวิวทุ่งนานะครับ นี่ครับนี่คือบรรยากาศด้าน ท้ายนะครับจะเป็นวิวทุ่งนานะครับ นี่ครับหรือว่าเราอยากจะปลูกบ้านนะครับเอาวิวนี้นะครับเป็นวิว ทุ่งนานะครับเนี่ยปลูกบ้านชายนี้นะครับเราเห็นวิวทุ่งนานะครับ ที่เราเห็นรถวิ่งอยู่นะครับอันนี้คือถนนเส้น3260นะครับ เดี๋ยวไปนี่นะครับก็จะเป็นตลาดนะครับตลาดบางลี่นะครับ เนี่ยของเราอยู่ใกล้ๆตลาดนะครับใกล้ๆความเจริญใกล้ๆโรงเรียนนะครับเผื่อท่านใดจะขยับขยายนะครับพาลูกเมียนะครับย้ายถิ่นฐานนะครับเนี่ยก็ใกล้ตลาดใกล้โรงเรียนด้วยนะครับอันนี้นะครับหลักเขตของเราถึงตรงนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็จากนี้ผมย้อนกลับขึ้นไป นี่เลยนะครับเนี่ยตรงๆเลยนะครับ อยู่ที่68เมตรนะครับ นี่ครับแล้วก็ด้านแถบนี้นะครับไปถึงนู้นเลยนะครับแนวรั้วบ้านหลังนู้นนะครับที่ขาวนะครับด้านท้ายจะกว้างอยู่ที่60ด้านหน้าก็60นะครับเนี่ยของเราแทบจะเป็นเหลี่ยมเลยนะครับสวยนะครับใช้ได้นะครับ ครับก็ขอฝากด้วยนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่3ไร่นะครับของเราถมแล้วนะครับ ที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลบางพลับอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเจ้าของปรับลดราคาลงมานะครับขายอยู่ที่ไร่ละ2.5 ล้านนะครับราคานี้ท่านใดชอบสนใจนะครับก็ค่อยมาว่ากัน นะครับครับวันนี้ผมเสกสรรและทีมงานนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับหลายๆท่านนะครับก็เป็น FC ที่เหนียวแน่นกันนะครับวันนี้ก็บ๊ายบายขอบคุณทุกท่านครับ